มีคนกดเข้าไปใช้บริการสตรีมมิ่งผ่านสมาร์ทโฟนเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยวันละหนึ่งครั้ง แล้วก็อย่างต่ำหนึ่งชั่วโมงขึ้นด้วยนะคะ โห คนใช้สตรีมมิ่งเยอะมากเลยนะ แล้วธุรกิจการสตรีมมิ่งของไทยเป็นยังไง คือในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ทุกคนรับชมโออยู่อย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าเป็นการรับชมผ่านการสตรีมมิ่งผ่านแพลตฟอร์มก็คือ Facebook เหมือนกัน ซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมว่าไอ้วิธีการรับชมข้อมูลข่าวสารแบบนี้เป็นเทรนด์ที่ทั่วโลกเนี่ยกำลังใช้บริการแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆทุกที แล้วก็มีผลศึกษาพบว่าคนทั่วโลกพร้อมจะจ่ายเงินเพื่อการรับชมการสตรีมมิ่งบนแพลตฟอร์มต่างๆมากขึ้นด้วย อธิบายให้ฟังก่อนว่าแล้วการสตรีมมิ่งมันคืออะไร การสตรีมมิ่งเนี่ยมันก็คือการรับชมการถ่ายทอดสดภาพแล้วก็เสียง โดยใช้ระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เหมือนที่คุณดูโออยู่อย่างนี้ หรือบน Netflix อ่าหรือบน YouTube เหล่านี้เขาเรียกว่าการสตรีมมิ่งหมดเลย มีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะจาก The Mobile Streaming Report สองพันยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่าปัจจุบันค่ะ มีคนกดเข้าไปใช้บริการสตรีมมิ่งผ่านสมาร์ทโฟนเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยวันละหนึ่งครั้ง แล้วก็อย่างต่ำหนึ่งชั่วโมงขึ้นด้วยนะคะที่สำคัญในอดีตที่เคยใช้เคเบิลทีวีเดี๋ยวนี้ไม่แล้ว เปลี่ยนมาดูแบบสตรีมมิ่งแบบนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆ และพร้อมที่จะเสียเงินจ่ายเงิน เพื่อจะดูแบบสตรีมมิ่งด้วยอย่างมากไปกว่านั้น gadget แบบ Connect ที วี ก็คือทีวีหรือว่าอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ทันทีอย่างเงี้ยพวกสมาร์ททีวีขายดีมากนะคะคุณ ประเทศไหนในโลกที่ใช้การสตรีมมิ่งมากที่สุดคุณรู้ไหมโอ้ว่าหลายคนทายถูกฮะ นั่นคือประเทศจีน ใช้สตรีมมิ่งสูงที่สุดเลย แต่ว่าก็ใกล้เคียงกับประเทศตุรกีนะคะ รองลงมาก็คือเกาหลี สิงคโปร์ เยอรมนี สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น แล้วก็สหราชอาณาจักรค่ะ ให้เห็นอะไรฮะ แสดงให้เห็นว่าเทรนด์หรือว่าพฤติกรรมการดูข้อมูลข่าวสารของผู้บริโภคทั่วโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป เขาไปใช้บริการบนโลกออนไลน์มากขึ้น ไปใช้บริการแพลตฟอร์มต่างๆในการรับชมแบบสตรีมมิ่งมากขึ้น ประเทศไทยเหมือนกัน ไม่น่าแปลกใจเลยนะคะที่แบบผู้ให้บริการสตรีมมิ่งทั่วโลกเนี่ยเขาน่าจะรวยอู้ฟู่อะฟันรายได้ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนาะเหมือนกันนะฮะปัจจุบันนี้คนไทยเราหันมาใช้เวลาบนโลกออนไลน์ หรือดูหนังดูสื่อต่างๆ ผ่านการสตรีมมิ่งมากขึ้น แล้วธุรกิจการสตรีมมิ่งของไทยเป็นยังไง การสตรีมมิ่งของไทยเนี่ยมันยังไม่ได้ไปไกลถึงในระดับโลก คือเราอาจจะมีบ้างเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็ใช้บริการแค่ในกลุ่มเล็กๆในประเทศเท่านั้น มีข้อมูลมานะคะจากทางคุณมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยค่ะบอกว่ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ รายงานผลดำเนินกิจกรรมส่งเสริม แล้วก็ผลักดันการส่งออกในช่วงครึ่งปีแรกของปี หกสี่ ปีนี้แหละค่ะ บอกว่าของเราเนี่ยมีรายได้เข้าประเทศจากกิจกรรมที่ขายผ่านทางช่องทางออนไลน์ เยอะมากๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทเลยทีเดียว อันนี้ไม่ได้หมายถึงเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะ แต่หมายถึงว่าเราขายของแบบออนไลน์เนี่ยค่ะ ซึ่งรายได้เนี่ยมาจาก สาม ช่องทางหลักก็คือ หนึ่ง จัดแสดงสินค้าแบบ Mirror to Mirror ก็คือผู้ประกอบการไม่ต้องเดินทางไป ส่งแค่ตัวอย่างสินค้าไปโชว์จัดแสดงในงานเท่านั้น สอง ก็คือแสดงสินค้าในรูปแบบเสมือนจริง แล้วก็ สาม ก็คือแสดงสินค้าแบบ มัลติมีเดีย ออนไลน์ Virtual Exhibition ก็คือจัดกิจกรรมส่งออกด้านมัลติมีเดียต่างๆ เช่นภาพยนตร์ แอนิเมชัน หรือว่าคอนเทนต์ต่างๆ ซึ่งคุณผู้ชมคะ อันเนี้ยเป็นแค่รายได้จากการขายของโดยที่เราใช้สื่อหรือว่าช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะ เรายังไม่ได้มีแพลตฟอร์มสตรีมหรือว่าแพลตฟอร์มจริงจังเป็นของตัวเองเลยอะ มันก็น่าคิดนะคะว่าแล้วประเทศไทยเราจะมีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองได้ไหม จะเป็นไปได้ไหมที่ประเทศไทยเราจะมีแพลตฟอร์มในการสตรีมมิ่งที่ใช้งานไปไกลได้ในระดับโลก เออ มันน่าจะสร้างรายได้ได้มหาศาลมากกว่านี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจในเรื่องนี้เหมือนกัน มาติดตามได้ในงานสัมมนาดีๆที่มีชื่อว่า Virtual Forum Thailand Platform ฝันกลางวันหรือทำได้จริงนะคะ ในวันศุกร์ที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ ประมาณบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็น รับชมได้ทุกช่องทางของสปริงออนไลน์เลยค่ะ มาร่วมรับฟัง มาร่วมขบคิด แล้วก็เสวนาหาคำตอบในเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ คือถ้าประเทศไทยทำได้จริงๆเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆอะเนาะ รายได้จะเข้าประเทศอีกมหาศาลเลยแหละโอว่า อ่ะ ก็มาหาคำตอบกันได้ในงานนี้นะ